ครับขอบคุณสำหรับเสียงดนตรีเพราะๆอันนี้เป็นบรรเลงสวรรค์ นะครับซึ่งท่านทั้งหลายก็คงจะรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่ โลกทั้งสามได้เปิดออกแล้วก็ให้เห็นพบหน้า ซึ่งกันและกันนะครับใครมีญาติพี่น้องอยู่บนสวรรค์เป็นเทวดานางฟ้าอาจจะได้พบได้เห็นและได้เจอในวันนี้บางท่าน ญาติพี่น้องอาจจะไปเสวย ความทุกข์อยู่ใน หลุมนรกขุมไหนหรือเป็นเปรตเป็นอสุรกายอยู่ก็อาจจะได้เจอในวันนี้ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันพระเจ้าเปิดโลก หมายถึงวันที่พระพุทธองค์เสด็จลงจากเทวโลก สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับหลังจากที่พระพุทธองค์ได้เสด็จไปจำพรรษาอยู่ครบสามเดือนในพรรษาที่เจ็ดนะครับหลังจากออกพรรษาแล้ววันนี้พระองค์เสด็จลงมายังโลกมนุษย์อยู่ไปลงที่เมืองสังกสานครนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นประเทศอินเดียนะครับถือว่าในดินแดน ชมพูทวีปในครั้ง อดีตนะครับวันนี้ เราทั้งหลายได้เตรียมเครื่องไทยทานมาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาแล้วก็สังฆบูชา มาตาปิตุปัฏฐานะครับมาตาปิตุครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับเป็นผู้บูชาคุณนะครับ ท่านที่จะตักบาตรใช่ไหมครับจะตักบาตรตั้งแถวด้านโน้นเลยนะครับตรงไหนที่ยังว่างนะครับพระคุณเจ้าจะเดินเป็นสองสายนะครับ ระหว่างซ้ายกับขวานะครับท่านสามารถยืนใส่ข้างๆได้นะครับเนื่องจากพระคุณเจ้าวันนี้ได้นิมนต์มาเข้า ได้ทราบว่าประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ รูปนะครับก็ถือว่ามารับเครื่องไทยทาน ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญวันนี้ไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับที่มาร่วม คนที่นับถือพระพุทธศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นชาวเมียนมาชาวพม่านะครับโดยเฉพาะนางฟ้าเทพธิดาวันนี้นะครับที่ลงมาส่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้านะครับมีทั้งเทพธิดานะครับนอกจากท้าวมหาพรหมเทวดาทั้งหลายนะครับยังมีเหล่าเทพเทวดาหรือก็นางฟ้านะครับมาส่งด้วยวันนี้ก็จะมีรางวัลให้ตอนนี้เปรตนะครับ นำโดยท่าน ยมบาลนะครับยมทูตนะครับคุมมาด้วยนะครับถือขวานสีส้มสีแดงเลยนะครับผูกผ้าสีแดงนี่คือหัวหน้านะครับหัวหน้าเปรตอสุรกาย ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ ในอดีตชาตินะครับคงได้ทำ เวรทำกรรมที่เป็นเป็นบาปนะครับพอ ตายไปก็ได้ไปเสวยอยู่ในนรกอยู่ในอบายภูมินะครับท่านเรียกว่าอบายภูมิทั้งสี่นะครับมีสัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรกเปรตอสุรกายนะครับวันนี้ส่วนท่านที่ได้ทำบุญสุนทานได้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาวันนี้ก็จะเป็นนางฟ้าซึ่งก็จะน้อมส่งนะครับรับส่งเสด็จองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้ในขบวนนะครับในขบวนที่ มีพระ ภิกษุสามเณรน้องสามเณรที่เณรนะครับกำลังเดินทางกำลังออกรับบิณฑบาตนะครับตอนนี้ก็จะมีเหล่านางฟ้าเทพธิดาทั้งหลายนะครับ มาส่งด้วยฉะนั้นท่านก็ สามารถร่วมบุญร่วมกุศลได้ โอ้เป็นที่น่ายินดีเป็นที่น่าปลื้มใจแล้วก็เป็นความสุขใจนะครับที่เราได้มาร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้แม้ว่า อากาศฝนฟ้าจะตกลงมาเมื่อวานนะครับได้ข่าวว่าฝนตกทั้งวันแต่วันนี้เห็นไหมครับด้วยบุญด้วยอานิสงส์ด้วยการทำความดีพวกเราอ้าวตัวนี้มีเปรต หลงมายังไงตัวหนึ่งนะครับโอ้โหน่ากลัวมากนะครับ มีสามง่ามอยู่ข้างหลังเลยนะครับนี่คือ สิ่งที่เป็นความรู้ด้านพระพุทธศาสนานะครับก็ได้กล่าวไว้อยู่นะครับว่าเรา อบายภูมิเหล่านี้นะครับพอทำบุญก็ได้ไปอยู่บนสวรรค์ แต่พอทำชั่วนะครับทำกรรมไม่ดีนะครับก็ไปเสวยกรรมนะครับเขาเรียกว่าไปรับกรรมเป็นเปรตเป็นอสุรกายอย่างที่เราเห็นตอนนี้เปรตก็จะมาขอส่วนบุญเรื่อยๆนะครับถ้าท่านยังอยู่ที่นี่ ถ้าท่านยังไม่ให้ส่วนบุญยังไม่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเปรตเหล่านี้ก็จะมาขอส่วนบุญท่านอยู่ตลอดโดยเฉพาะท่านใดที่มีญาติที่ตกทุกข์ได้ยากเสวยกรรมอยู่ในนรกนะครับพอถึงวันดีคืนดีแบบนี้นะครับก็จะออก มาจากนรกซึ่งยมทูตนะครับ ยมทูตก็จะปล่อยออกมาเพื่อให้มาแสดงตัวมาแสดงนิมิตหรือมาแสดงสัญลักษณ์ให้กับ ญาติพี่น้องได้รู้ว่า เราตกทุกข์ได้ยากเปรตอสุรกายเหล่านั้นก็จะพามาขอส่วนบุญฉะนั้นวันนี้ที่เราได้กล่าวถวายทานไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็กล่าวเพื่อที่จะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเหล่าบรรดา สัตว์ ที่อยู่ในนรกก็ดีนะครับที่เสวยทุกข์อยู่ในอบายภูมิส่วนเทพเทวดานะครับ ที่ท่านทั้งหลายได้ทำบุญทำกุศล มีการรักษารักษาศีลให้ทานอย่างที่เราสมาทานศีลเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็จะได้ไปเกิดเป็นเทพเทวดานางฟ้าอยู่บนสวรรค์ชั้น ต่างๆกันนะครับก็ถือว่าเป็นสุคตินะครับถือว่าเป็นสถานที่ดีเป็นสถานที่น่า สุขแล้วก็เจริญใจ ฉะนั้นวันนี้เราทั้งหลายได้มาเห็นเรามาร่วมกันเพื่อที่จะ สร้างบุญสร้างบารมีกันนะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกุศลท่านทั้งหลายในวันนี้ โดยเฉพาะท่านเจ้าภาพใหญ่นะครับคุณพ่อเล็กมงคลธรรมคุณแม่หยามงคลธรรมนี่แหละครับที่เป็นเจ้าของร้านทองถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ที่ นำเครื่องจตุปัจจัยทายทานอุปกรณ์เครื่องทำบุญทั้งหลายต่างๆนะครับมาเพื่อให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องคนใจบุญทั้งหลายได้ร่วมกันในวันนี้นะครับท่านทั้งหลายที่เห็นเหล่าเปรตอสุรกายเดินผ่านไปท่านอย่าได้ละเลยนะครับอย่างน้อยท่านมีหนึ่งบาทสองบาทหรือขนมนมเนยก็สามารถ ให้ ให้ทานได้นะครับเหล่าเปรตอสุรกายเหล่านี้ก็จะมาขอส่วนบุญถ้าเขาได้รับ ส่วนบุญแล้วนะครับเขาก็จะมีความสุขได้ในบางส่วนนะครับ ฉะนั้นบางคนบางท่านอาจจะมีญาติพี่น้องตั้งแต่อดีตชาติเราไม่รู้จักกันเกิดมา ชาตินี้ญาติพี่น้องเราอาจจะ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายอยู่ในอบายภูมิเราไม่สามารถรู้ได้นะครับฉะนั้นในชาตินี้บางคนบางท่านที่เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ได้นะครับก็เนื่องจากได้ทำบุญทำทานไว้ดีเกิดมาก็เป็นมนุษย์ครบอาการสามสิบสองประการสามารถมีทุนมีทานได้ทำบุญสร้างบารมีต่อยอดนะครับต่อยอดต่อบุญกุศลได้ฉะนั้นเราจึงมีความภาคภูมิใจมีความยินดีว่าวันนี้งานบุญกุศลของเราไม่ใช่บุญธรรมดานะครับหนึ่งปีมีหนเดียวเท่านั้นนะครับที่เราจะได้มีงานแบบนี้ ฉะนั้นงานแบบนี้เราต้องรออีกหนึ่งปีปีหน้านู้นนะครับหลังจากพระออกพรรษานู่นแหละเราถึงจะได้ร่วมทำบุญตักบาตรเทโวอย่างนี้นะครับฉะนั้นจึงเป็นประเพณีที่ทำตามกาลเท่านั้นเราจะไม่สามารถที่จะทำได้ตลอดเนื่องจากบิณฑบาตเทโวหรือตักบาตรเทโวของเรานะครับก็มีครั้งเดียวในหนึ่งปีหลังจากที่พระสงฆ์องค์พระเจ้าออกจาก จำพรรษานะครับตอนนี้ทางด้าน หน้าอุโบสถนะครับทางข้างๆพระคุณเจ้าพร้อมทั้งเหล่าเทพดานางฟ้านะครับก็ได้เดินทางแล้วก็พร้อมทั้งพระคุณเจ้าก็ได้ออกรับบิณฑบาตนะครับก็จะมีเสียงกลองแห่ กลองยาวดนตรีนะครับเฉลิมฉลองด้วยความยินดีเบิกบานใจนี่แหละเป็นนิสัยของคนไทยและว่าเป็นประเพณีประเพณีของคนไทยจริงๆนะครับเวลามีงานมีกุศลเราก็จะมีเครื่องแห่เครื่องดนตรีให้รู้ว่านี่คือบุญนี่คือกุศลจริงๆนะครับเราไม่ใช่ว่าเราทำบุญแล้วเราไม่ได้ประกาศให้ใครจริงๆเราประกาศให้ชาวโลกเราประกาศให้สาธุชนคนใจบุญทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วยนะครับวันนี้เราจะมีทั้งเครื่องแห่มีทั้ง บางท่านบางคนแต่งตัวสวยงามนะครับเพื่อให้ได้ ให้ได้ดูดีแล้วก็ถือว่าเป็นการเคารพในส่วนที่เราได้มาทำบุญบางท่านแต่งชุดไทยแต่งชุดพื้นบ้านนะครับเพื่อที่จะมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับบางครั้งบางคนก็ หาชุดสวยๆนะครับเป็นชุดไทยของเรามีทั้งคนไทยนะครับมีทั้งเมียนมาเข้าใจว่าน่าจะมีกัมพูชาด้วยนะครับแล้วก็ชาติอื่นๆด้วยนะครับมาร่วมบุญในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญ ที่เดินมานี้ไม่ใช่เปรตนะครับถือว่าเป็นโฆษกนะครับไม่ต้องอย่าเพิ่งใส่บาตรก็ได้นะครับรอไว้ใส่พระนะครับ <laughs> อันนี้ก็ล้อเล่นกันนะครับญาติพี่น้องคนใจบุญทั้งหลายนะครับก็มาวันนี้มาจากประเทศไหนครับ
คนไทยนี่
อ๋อคนไทยพูดไทยได้ชัดมากเลยนะครับถึงว่าเป็นคนไทยก็ขออภัยนะครับ ครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้อีกงานหนึ่งนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นงานทอดผ้าทอดกฐินนะครับทอดผ้ากฐิน วัดดงกลางของเราก็จะมีการทอดกฐินในวันที่ สิบสี่ ก็ประชาสัมพันธ์ให้บรรดาท่านผู้ใจบุญทั้งหลายมาร่วมงานด้วยนะครับเนื่องจากวันนี้พระอาจารย์พระครูมนัส หรือพระครูสุธีด็อกเตอร์นะครับท่านก็ได้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับมองมาจากที่ไกลสวยงามนะครับ เป็นองค์ทองเลยนะครับท่านก็ได้นำจตุปัจจัยที่ญาติโยมสาธุชนนี่แหละได้ร่วมกันทำบุญแล้วก็มาสร้างเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เพื่อให้เราชาวพุทธทั้งหลายได้ร่วมกันอนุโมทนาแล้วก็กราบไหว้บูชาด้วย เสียงดนตรีที่ท่านได้ฟังอยู่ในขณะนี้นะครับดังตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับเป็นเสียงกลองแห่ นะครับซึ่งนำขบวน มาโดยมีพระพุทธรูปองค์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับมา แล้วก็ตามด้วย เหล่าเทพธิดานางฟ้าพระคุณเจ้า ที่จะรับ มารับบิณฑบาตกับญาติโยมสาธุชนในวันนี้นะครับ กระผมในนามโฆษกพิธีกรในวันนี้ก็กราบขอบขอบพระคุณพระอาจารย์พระครูมนัสกิติสาโรนะครับหรือพระครูสุธีปริยัติโกศลนะครับได้มาพบปะพูดคุย ก็พูดไทยๆกลางๆเลยนะคุณแม่เนาะอาจจะพูดภาษาตราดเป็นคนตราดไหมครับ คนตราดพูดอย่างไรนี่
คนตราดพูดเนอ
คนตราดพูดเนอนะ คนตราดพูดเนอนะครับก็พูดไทยๆกลางๆเนี่ยเนาะจะได้ฟังกันชัดถ้าพูดพม่าก็มิงกระบาก่อนเลยนะครับถ้าเป็นภาษาเขมรนี่ไม่แน่ใจว่าพูดอะไรดี มาจากประเทศอะไรครับ
คนตราดค่ะ
คนตราดแท้เลยเนาะ เออสาธุอนุโมทนาบุญตอนนี้มาจากไหนนะในตาเสือด้วย อ๋อเขาสมิงอยู่ตรงนี้เองนะครับแสดงว่ามีประวัตินะเขาสมิงเนี่ย คำว่าสมิงเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับคำว่าสมิงเนี่ยมันเหมือนเป็นชื่อที่มีมนต์ขลังนะครับ หลายครั้งที่ผมมาที่นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นลูกศิษย์พระครูนะครับพระครูสุธีพระครูมนัสนี่แหละนะครับ ในขณะที่เรากำลังใส่บาตรทางด้านหน้านะครับมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลวงพ่อสำลีนะครับฐานะยุโตนะครับท่านเป็นผู้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายนะครับเราก็จะได้รับน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล ให้กับพวกเราด้วยนะครับเนื่องในวันตักบาตรเทโววันนี้โอ้โหเป็นงานบุญงานกุศลจริงๆเห็นแล้วชื่นใจเลยนะครับวันนี้ทุกคนถือเครื่องทายทานมามากหน้าหลายตาไม่ว่าจะเป็นอะไรครับข้าวสารปลากระป๋องดอกไม้ธูปเทียน ขาดไม่ได้ก็คือในหลวงของเราเลยนะครับแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแบงค์พันนะครับวันนี้คุณพี่มาจากไหนครับ มาจากประเทศอะไร โอ้กัมพูชาเอาพูดกัมพูชาให้ฟังหน่อยได้ไหม กัมพูชาอ่าพูดแล้ว เออสาธุนะครับอนุโมทนาบุญนะครับวันนี้สวยนะครับ คนไทยเรานะครับคนพม่า คนลาว คนกัมพูชาเวียดนาม ส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ส่วนหนึ่งหลายหลายส่วนเลยนะครับนับถือพระพุทธศาสนาของเรานะครับฉะนั้นไม่แน่ใจว่า ฟังผมรู้เรื่องไหมครับ ได้แต่ยิ้ม แค่รอยยิ้มก็พอแล้วนะคนที่นะได้แต่ยิ้มก็พอ อย่างน้อยเรามีการสื่อสารเรามาทำบุญเราก็ได้ยิ้มกันนะครับเห็นแล้วก็เป็นอะไรที่น่าชื่นใจ นะครับคุณน้องมาจากประเทศอะไรครับ โอ้กัมพูชาพูด กัมพูชาชัดมากเลยนะครับ เออน้องคนสวยนะครับมาตักบาตรโอ้โหนี่ ใส่ ให้พวกเปรตอสุรกายไปแล้วใช่ไหมครับอ๋อของผมอย่าเพิ่งใส่นะ เดี๋ยวถวายพระก่อนนะครับเออวันนี้กัมพูชามาค่อนข้างก็เยอะเหมือนกันนะครับเนื่องจากจังหวัดตราดของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่ อยู่ติดชายแดนนะครับออกทางตรงนี้นะครับทางคลองใหญ่คลองลึกใช่ไหมครับ มาจากคลองลึกนี่ก็มาได้นะครับ ก็ได้ยินเสียงแห่จากทางด้านโน้นนะครับมองไปไกลๆโอ้โหสุดยอดนะครับงานบุญงานกุศลของเรานะครับหวังว่ามีงานต่างๆนะครับเราจะได้มาร่วมด้วยช่วยกันมาร่วมกุศลกันนี่แหละเวลาพลังนะครับ ความสามัคคีคือพลังจริงๆนะครับเวลาทำอะไรนะครับทำงานทำกิจการใดๆเนี่ยเราก็จะทำสำเร็จได้ ได้รวดเร็วเป็นอย่างดีนะครับด้วยพลังของพวกเรานะครับวันนี้ เราเห็นแล้วเป็นที่น่าชื่นใจจริงๆนะครับกระผมก็ขอเดินพูดคุยพบปะญาติพี่น้องไปด้วยนะครับถือว่าไม่เคยพบกันก็ได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับมาจากประเทศไหนครับ
กัมพูชาค่ะ
กัมพูชาอีกแล้วโอ้โห ไอติมอร่อยไหมครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้อยค่ะ
อ่าคุณน้อยนะครับอันนี้เป็นชุดกัมพูชาใช่ไหมครับ
ชุดของเราค่ะ
อ้าวชุดเมืองลาวถึงว่าสวยแบบนี้นะครับเป็นใส่ผ้าถุงเนี่ยครับเวลามีงานบุญงานกุศลเราก็จะได้ใส่ชุดไทยๆมาที่จริงผมมีชุดแบบพื้นบ้านนะครับแต่ไม่ได้ใส่มากลัวว่าจะไม่เป็นทางการเท่าไหร่แต่มาเห็น ญาติพี่น้องของพวกเรานะครับได้มาทำบุญใส่บาตรแบบนี้ก็ชื่นใจนะครับ